สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักสามเศร้านะคะ ปักแรกประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำคือราศีมีนกรกฎพิจิกนะ เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าในตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ ดูพลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Death The Lover The Chariot 9เหรียญค่ะ Queen of Swords The Emperor 2ดาบ Queen of Wands 9ไม้ และ The Devil ค่ะ โอเคค่ะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ในตรงนี้เหมือนกับว่าชาวธาตุน้ำพยายามที่จะตัดขาดจากความสัมพันธ์นี้นะคะ พยายามที่จะ move on ออกมาจากความสัมพันธ์นะ แต่เหมือนกับว่ามันเข้มแข็งไม่พอค่ะในตรงนี้ ยังไงแล้วใจยังรักใจยังผูกพันยังต้องการเขา The Chariot The Lover ค่ะ ยังต้องการเขาอยู่ ยังต้องการ ยังรักยังผูกพันอ่ะ ตัดเขาไม่ขาด แต่เดทขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับถึงสถานการณ์ที่ชาวธาตุน้ำค่ะ อยากที่จะจบ อยากที่จะหยุดทุกอย่างในตรงนี้ อยากที่จะพาตัวเองให้หลุดพ้นจากความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคนนะ แต่ด้วยพลังแล้วอ่ะ พลังไม่เข้มแข็งพอ ใจอ่อนค่ะ เจอเขาแล้วใจอ่อน คุยกับเขาแล้วใจอ่อนนะ The Chariot เข้ามาค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ปักแรกนะ ตัวคุณกับเขานะคะ จะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ เพราะว่าเหมือนกับในช่วงนี้อาจจะติดงานงานยุ่งงานเยอะก็ได้ แล้วบวกกับบริบทที่เป็นอยู่อยู่แล้วอะซึ่งเขาก็แทบจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณอยู่แล้ว ในที่นี้นะคะ ก็ยิ่งจะไม่มีเวลาเข้าไปใหญ่ เพราะว่าเหมือนกับเขาไม่มีชั่วโมงว่างเลย เวลาว่างไม่มี ทำให้ปักแรกของเดือนสิงหาคมนี้อาจจะรู้สึกน้อยเหงาน้อยใจอะค่ะ ถามว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ที่เขา support คุณที่เขาดูแลคุณก็ดี แต่ขาดเรื่องเวลานะ จะทำให้รู้สึกน้อยใจค่ะ รู้สึกว่าอ้างว้างหน่อยนึงเนาะ เพราะว่ามองไปทางไหนเขาเป็นคู่กัน แต่ตัวคุณเองอาจจะโดดเดี่ยวอ้างว้างอะค่ะในตรงนี้ Queen of Swords ค่ะ อย่างที่มิกาบอกนะว่าในช่วงนี้คุณพยายามตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยวให้เด็ดขาดกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ คุณพยายามจะฟันธงไปเลยว่าคุณจะ move on ออกมา คุณจะไม่อยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เพื่อพาตัวเองให้หลุดพ้นค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะว่าทำไม่ได้ The Emperor พลังงานของเขาเข้มแข็งพลังงานของเขาค่อนข้างที่จะโดดเด่น เขาเป็นคนมีอีโก้ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทัศนคติมุมมองแบบผู้ใหญ่อะค่ะ คนคนนี้อาจจะมีวุฒิภาวะมากกว่าคุณหรือว่าเป็นคนอายุมากกว่าก็ได้ หรือคนอายุเท่ากันหรือน้อยกว่า แต่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่กว่า คนคนนี้เขาจะไม่ให้ใครควบคุมเขาง่ายๆค่ะ เขาจะไม่ชอบการบงการนะ เป็นคนที่ชาวธาตุน้ำต้องคอยตาม ทำตามค่ะ เหมือนกับเขาจะชี้แนะ เขาจะบอกคุณว่าอะไรดีอะไรไม่ดี แต่เขาเป็นคนที่หวังดีกับคุณนะ คนคนนี้เป็นคนที่จะ support คุณได้ คอยช่วยเหลือคุณได้ คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาคุณได้ค่ะ สองดาบ อย่างที่มิกาบอกนะว่า อยู่ต่อก็รู้สึกว่ามันไม่มีความสุข รู้สึกว่าอึดอัด รู้สึกว่าอะไรอะไรมันไม่ดีไป ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังอะค่ะในตรงเนี้ย แต่ถ้าจะให้ move on ก็ตัดใจไม่ได้อีก มันก็เลยทำให้ชาวธาตุน้ำรู้สึกอึดอัด รู้สึกแบบ หาหนทางไม่ออกอะค่ะ จะก้าวเดินต่อไปก็ยาก จะถอยหลังก็ยากนะ Queen of Wands เข้ามาค่ะ คิดถึงนึกถึงเรื่องราวของความรักของตัวเอง อยากที่จะสมหวัง อยากที่จะมั่นคงชัดเจน อยากจะมีความรักที่เปิดเผย อยากจะมีความรักที่จริงจังเหมือนคนอื่น แต่ในที่นี้ชาวธาตุน้ำก็เข้าใจบริบทความรักในตรงนี้ค่ะ และยังหวังยังรอเวลายังรอโอกาสที่จะชัดเจนนะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะจริงจังชัดเจนกับใครคนนี้เลย แต่มันด้วยสถานการณ์ที่เป็นอยู่มันไม่สามารถจะเป็นไปได้ขนาดนั้น แต่ด้วยพลังงานของชาวธาตุน้ำและเป็นคนรักจริงจริงจัง ถ้าได้รักแล้วจะถอนตัวออกจากความสัมพันธ์ยาก อันนี้ก็เป็นข้อเสียที่ชาวธาตุน้ำยังต้องคงอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ พลังงานของเก้าไม้นะคะ ปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ ระหว่างคุณกับเขา ก็ยังคงเกิดขึ้นเหมือนเดิมค่ะ เคยแบบมีประเด็นมีปากเสียงกันเรื่องไหนก็จะเป็นเรื่องนั้น เรื่องของเวลา เรื่องของทัศนคติมุมมองที่ไม่ตรงกัน อันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่นะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับคู่ของคุณค่ะ มันเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่มันเหมือนอาจจะเป็นเรื่องที่ชินแล้วก็ได้ The Devil เข้ามานะคะ ยิ่งขึ้นมาตอกย้ำนะ ว่าคุณไม่สามารถจะตัดขาดเขาได้ เพราะว่าความมีเสน่ห์ของเขา The Devil ขึ้นมาพร้อมกับ The Emperor นะคะ ยิ่งทำให้ไม่สามารถจะตัดขาดจากเขาได้เลย คือรักหลงนะคะในตรงนี้มีเยื่อใยผูกพันนะ รักลึกซึ้งกินใจ ตัดขาดจากเขาไม่ได้ หรือตัดขาดจากเขาไม่ได้โดยง่ายนั่นเองนะ มันอาจจะต้องรักรักเลิกเลิกไปแบบหลายหนหลายครั้งอะค่ะ กว่าจะตัดขาดกันได้จริงๆนะในตรงนี้ ค่อนข้างที่จะยากค่ะ ยังไงแล้วความรักความสัมพันธ์ยังดำเนินไปในรูปแบบของมันนะ ค่ะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วในปักแรกเนี้ยคุณจะพบเจอกับเรื่องของเวลาที่เขาไม่มีเวลาให้คุณจะรู้สึกน้อยใจนะในช่วงนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะในตอนนี้ The Empress เขามองว่าคุณเป็นคนตรงสเปคตรงไทยเขานะ แต่แค่เจอกันไม่ถูกเวลาไม่ถูกที่นะคะ ห้าไม้ค่ะ Queen of Pentacles มีใจให้นะ King of Pentacles ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนนะคะ ยังรักยังมั่นคงอยู่ ในบริบทที่เป็นอยู่ค่ะ 7 เหรียญ 8 ถ้วย ก็มีการทบทวนความสัมพันธ์เหมือนกันนะในตรงนี้ มีการทบทวนความสัมพันธ์ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหาอาจจะมีประเด็นกันในปักแรกเนี้ยค่ะ แล้วทำให้ต่างฝ่ายต่างอาจจะหยุดทบทวนความสัมพันธ์เนาะด้วยพลังงานของชาวธาตุน้ำเมื่อกี้ค่ะ ขึ้นมาเป็นเดทตั้งแต่แรกนะ อาจจะมีประเด็นอาจจะมีปัญหากัน แล้วทำให้ต่างฝ่ายต่างหยุดความสัมพันธ์ เพื่อจะมาทบทวนต่างคนต่างทบทวนค่ะ ว่าจะไปต่อไหมในบริบทนี้ ถามว่ายังมีใจไหมมีใจ แต่ด้วยสถานการณ์ที่เป็นอยู่แล้วคุณกับเขาที่มีปัญหามีประเด็นกัน จะมีการกลับมาทบทวน เขาก็ทบทวน คุณก็ทบทวน เขากลัวที่จะผิดหวัง เขากลัวที่จะเสียใจเพราะคุณในตรงนี้ เพื่อ ถ้าคุณพร้อมที่จะไป move on จากเขา เขาก็ เคารพการตัดสินใจของคุณนะ เขาก็พร้อมที่จะจริงจังที่จะ move on เหมือนกัน ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ The Tower ระวังนะคะ ระวังจะมีปัญหามีประเด็นกันนะกับ คนรักนะคะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่า พลังงานของเดทเมื่อกี้ขึ้นมาเหมือนมีปัญหามีประเด็นกันใช่ไหมแต่ว่าพลังงานของเขาอะ ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาใหญ่ มีประเด็นแบบทะเลาะกันรุนแรงอะค่ะในตรงเนี้ย ทำให้คุณกับเขาอาจจะ มีการยื่นคำขาดกันอะEight of Cups เข้ามาแล้วก็ สี่ไม้เข้ามาค่ะ ก็บอกเลยนะว่าเป็นช่วงหนึ่งเป็นพักหนึ่งที่เหมือนจะ ทะเลาะกันรุนแรงมาก ยุติความสัมพันธ์ move on บอกเลิกกัน หันหลังให้กันไป อาจจะช่วงเวลาไม่เกินปักแรกหรอกค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็ใจอ่อนเนาะกลับมาคืนดี return ค่ะ Eight of Cups เข้ามาแล้วนะ สุดท้ายแล้วใจอ่อนค่ะ ได้กลับมา return คืนดี แล้วก็สานความสัมพันธ์กันต่อก็ happy ending กันอีกครั้งหนึ่ง จะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ การทะเลาะกันอาจจะถึงขั้นรุนแรงมาก แต่ มันแค่ชั่วแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวก็มีการกลับมาง้อกลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะในตรงนี้ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขานะว่าเขารักคุณไหม ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ค่ะ เขารักคุณไหมคะในตรงนี้ ขอพลังงานของไพ่3ใบนะคะ3เหรียญ3ไม้ The Hanged Man รักค่ะ รักไปแล้วก็แบบปนกับความเครียดความกังวลไปอะค่ะในตรงเนี้ย เหมือนกับเขาก็รู้สถานการณ์อยู่แหละ เขาก็รู้ว่ามันไม่เขาทำอะไรได้ไม่ดีมากกว่านี้ทำให้ดีกว่านี้ไม่ได้ค่ะ ได้แค่นี้เขาก็มีความกังวลมีความเครียดอยู่แหละ เขาก็กลัวว่าคุณจะจากไปเหมือนกัน ในตรงเนี้ยค่ะ เขาก็ยังต้องการคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะ คุณเป็นคนที่ถูกใจเขา เขารักเขาแบบรู้สึกผูกพันไปแล้วอะค่ะในตรงเนี้ย แต่ก็ยังมีความเครียดมีความกังวลใจในบริบทที่เป็นอยู่อะค่ะ ที่ไม่สามารถจะชัดเจนจริงจังได้จริงๆอะนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ชาวธาตุน้ำนะคะ ที่คิดจะ move on จากความสัมพันธ์นี้จะ move on ได้ไหมคะ The Fool 10 ไม้ และ4ดาบ ไม่ได้หรอกค่ะ เครียด แล้วเหมือนทำตัวที่จะ move on อะเหมือนพยายามที่จะ move on มาหลายครั้งหลายคราแล้ว แต่ก็ทำไม่ได้สักทีเนาะแบบมันรู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้อะค่ะ ในตรงนี้เคลียร์ใจตัวเองไม่ได้ ใจตัวเองรัก ใจตัวเองผูกพัน มันก็เลยทำให้คาราคาซังอยู่อย่างเงี้ยค่ะ จะเลิกทีไรใจมันก็ไม่พร้อม จะเลิกทีไรก็รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกปวดใจอะค่ะ ไม่สามารถจะตัดขาดจากเขาได้ ก็ยังบอกเลยค่ะว่าทำค่ะ พยายามหลายรอบ พยายามหลายครั้งแล้ว แต่ยังทำไม่ได้นะ ตัดใจจากเขาไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะสำหรับผู้ที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าเรา3คนนะคะ ในปักษ์แรกของเดือนสิงหาคมนะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องราวที่จะมีปัญหามีประเด็นกันนะคะ อาจจะมีการบอกเลิก อาจจะมีการ move on จากกันค่ะ แต่ไม่เกิน 15 วันหรอกเนาะ จะกลับมา return คืนดีกันได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งยังไงแล้วเขายังรักเขายังต้องการคุณอยู่ คุณยังรักยังมั่นคงกับเขา และยังไม่สามารถที่จะ move on ออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะ ยังไงแล้วความสัมพันธ์นี้ยังดำเนินไปต่อตามบริบทที่มันจะเป็นไปอะนะ ก็คืออาจจะไม่มีเวลาให้เขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณ อาจจะเกิดความน้อยใจค่ะ ในตรงนี้ก็ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ เตรียมพร้อมกับสถานการณ์เนาะ ยังไงก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ